เอาจริงๆมันแอบยากสำหรับเรา คือเราไม่ตายหรอก แต่กูเกือบตาย เออ อะไรประมาณนั้น แต่เรารอดมาได้เออ
ดีที่ไม่ตาย
ดีที่ไม่ตาย ดีที่รอดมาได้ เขาให้เด็กไปฝึกอะ
อืม
ให้แบบ rotate ทุก station เลยอะ VIP check in เช็คอินเนี่ยมี 3เออ
VIP
มันก็จะแบบเข้าไปในห้องมืดๆ แล้วก็เป็นแบบ VIP เราก็ต้องคลานเข่าเลยนะเว้ยเออเลย
เลยเหรอ
ความแบบไม่รู้จะไปไหน คือเรียนเสร็จก็คือกลับบ้านเลย จริง ๆ คือมันไม่รู้จะไปห้างไหนอะตรงลาดกระบังมันไม่มีห้างอะมันแบบ มันไม่ใช่ลูกคุณหนูเหมือนแบบจุฬาหรือแบบเหลือเกษตรหรืออะไรก็มันไม่ใช่
เออเออเออ
ทุกคนจะแบบชิลๆรองเท้าแตะถุงผ้า
อ่า
จะเป็นอะไรที่แบบ ชิลๆมากๆ เลยอะในสังคมลาดกระบังอะชิล
เออ พอพูดถึงเพื่อนมั่ง
ชิลเป็นอย่างนั้นอะไหลๆสมองไหล คือทุกคนแบบ joy อะคือทุกคนแบบไม่แต่งหน้า คือตอนมหาลัยเนี่ยแอมแทบจะเป็นคนที่แบบแต่งหน้าในคณะแค่ไม่กี่คนอะเพราะคนส่วนมากผมไม่หวีแบบหน้าไม่แต่ง คือตื่นจากหอใส่รองเท้าแตะเดินมาเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
แอมค่ะ
แอมค่ะ
<laughs> พี่แอมเองค่ะ
พี่แอมเรียนคณะอะไรคะ
แอมเรียนศิลปศาสตร์ค่ะผมเรียนที่ลาดกระบังฮะ
ศิลปศาสตร์ลาดกระบัง่
ใช
ทำไมถึงเป็นศิลปศาสตร์ทำไมรู้ตัวได้ไงว่าอยากเข้าเป็นความใฝ่ฝันหรือเปล่า
ไม่มันเริ่มมาจากการที่เราอยากเป็นแอร์ก่อน
อยากเป็นมึงอยากเป็นแอร์ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตัวเท่านี้ คือเรามุ่งเลย เรามุ่งเลย พอเรารู้ว่าเราอยากเป็นแอร์ใช่ปะเราก็รู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย เราต้องเรียนภาษา
อ่า
เออ พอเรียนภาษาปุ๊บ มันจะมีอะไรล่ะ มันก็คือศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ แล้วแต่มหาลัยไหนจะเรียก นึกออกไหม
อ่าซึ่งก็คือถ้ามึงรู้แต่แรกอ่ะก็คือเรียนศิลปภาษามาใช่ไหม
เออ มุ่งเลยตั้งแต่มปลายมปลายเรียนศิลป์จีน แล้วพอมหาลัยก็มาเรียนอังกฤษ
ซึ่งสิ่งจริงตอนนี้ที่ได้มา
ทิ้งทิ้งไปหมดแล้ว ลืมเพราะมันยากมาก เราก็รู้สึกว่าภาษาจีนยากเกินไป เราก็เลยมุ่งเป็นศิลปศาสตร์เอกอิงแทน
อ่า และเตรียมตัวยังไงมั่งเพราะว่าลาดกระบังก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่การแข่งขันสูงนะต้องติวเยอะไหมหรือว่าแบบ
เรียนพิเศษตลอด เรียนแบบคือเด็กมปลายสมัยก่อนไม่รู้สมัยนี้เขายังเรียนกันอยู่หรือเปล่าเนาะเรียน
ใช้คำว่าสมัยนี้มึง
10 ปีแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้วก็คือพอเลิกเรียนก็ไปเรียนอะไรอะมันจะมีอะไรสมัยก่อน
10 ปีถูกต้อง
N Concept
เอ็นคอนเซป
แล้วก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเรียนอะไรแบบนั้นเพื่อเตรียมตัวแบบท่องคำศัพท์ แล้วก็เตรียมตัวเข้ามหาลัยอะเออก็
ซึ่งภาษาอังกฤษแล้วแต่โรงเรียนด้วยเนาะคือบางโรงเรียนอ่ะก็ติวมาให้อย่างดีแต่บางโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนส่วนใหญ่ของประเทศไทยไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษซึ่งมันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องไปหาเอาข้างน่อก
ใช่ ใช คือเราบอกก่อนว่าเราเป็นเรียนโรงเรียนแบบทั่วไป เราเรียนโรงเรียนแบบปกติอะเราไม่ได้เรียนโรงเรียนที่มันเป็นสองภาษาหรือ
อืม
EP ไม่ได้เรียน English โปรแกรมอะไรอะ
อ่า
เออเราเรียนแบบทั่วไปปกติเลย เราก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราไม่ได้ดีขนาดนั้น เราก็เลยต้องแบบไปเรียนเสริมอะไรอย่างนี้
แล้ววิธีการเทคนิคอะวิธีการเข้าใจภาษาเพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้สิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยทั่วไป
จริงจริง
การทำความเข้าใจการจำคำศัพท์มีเทคนิคยังไงมั้ง
จริง คืออะถ้าเกิดว่าแบบทั่วๆไปอะก็คือต้องท่องศัพท์นึกออกปะแต่ว่านี่รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเลย
อืม
คือการที่เราได้ใช้มันจริงๆ
ซึ่งตอนนั้นใช้กับใคร
ไม่ได้ใช้อะหมายถึงว่า
ขอไม่
ไม่มันคือหมายถึงว่ามันมาดีจริงๆอะคือตอนที่ฝึกงานแล้วได้พูดกับฝรั่งทุกวัน
อ๋อ อ๋อซึ่ง
เออมันดีช่วงนั้น
งั้นในแง่ของมัธยมที่เตรียมตัวก็คือท่องคำศัพท์เออ
เตรียมตัวเพื่อสอบอ่ะเออเหมือนเตรียมตัวเพื่อสอบแบบ GAT PAT สมัยก่อนอ่ะที่มันจะมี
อ่า
GAT PAT ก็เตรียมตัวเพื่อสอบอ่านศัพท์แล้วก็พวก grammar ต่างๆอะไรเงี้ยเออก็เตรียมตรงนั้นไป
อ่า แล้วทำไมถึงต้องเป็นลาดกระบังตอนนั้นเลือกอะไรไปบ้าง
คะแนน ตอนนั้นคะแนนมันต่ำกว่า <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้มีความเป็นฉลาดแบบอักษรจุฬาไม่ถึง
อ่าศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์
ไม่ถึง มนุษย์เกษตรไม่ถึงเรารู้ว่าเฮ้ยเราไปได้ไม่ถึง tier นั้น
อ่าโอเค
เราก็แบบเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะที่เราจะพอได้เฮ้ยศิลปศาสตร์ลาดกระบังพอไหวก็เลยลองยื่นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ได้
อืม แล้วก็ติดอันดับหนึ่งเลย่
ใช
อ่า
ได้เลยเลือกอะไรที่เรามั่นใจอะไรที่เราไม่มั่นใจก็เอาต่ำๆลงมาหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าส่วนคนส่วนใหญ่จะแบบว่าเอาคณะในฝันอะติดหนึ่งไว้ก่อนแล้วว่าที่เรามั่นใจอะค่อยสองสามทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ไม่เพราะว่าคณะในฝันของเราอ่ะมันคะแนนอ่ะมันไม่มีวันเป็นไปได้ <laughs> เราเลยต้องอยู่กับความเป็นจริง
มันอยู่ในความฝัน
เออมันคือความฝันที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่เอาความฝันเข้ามาแบบอยู่ในความเป็นจริงและทำให้ความเป็นจริงเราหายไปอีก
โอกาสมันจะยิ่งหายใช่ไหม
เออถูกต้องเราก็คือพยายามแบบเออลาดกระบังพอไหวยื่นลาดกระบังดีกว่าอะไรอย่างนี้ไม่อยากเสี่ยงเพราะเราเป็นรอบแอดมิชชั่นแล้ว
อันนี้ แอบอยากถามสมมุติว่าย้อนกลับไปได้ นะตอนนั้นนะย้อนกลับไปเป็นแบบน้องแอมม.6น้องแอมม.5อย่างเงี้ย
อืม เออ
อยากเข้าที่ไหน
น่าจะเกษตรมั้ง
อืมมนุษย์เกษตรถูกไหม
อืมชอบแบบชอบมหาลัยเกษตรรู้สึกว่าแบบบรรยากาศดี
อ่าแล้ว compare กับลาดกระบังล่ะมาเจอลาดกระบังแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออชอบ ลาดกระบังก็ดีแต่ว่านี่รู้สึกว่าลาดกระบังมันกว้างไปมันกว้างมากมหาลัยอ่ะแล้วนอกจากมันจะกว้างแล้วใช่ป่ะมันมีถนนตัดผ่านเส้น
มีทางรถไฟด้วย
แล้วมันก็มีทางรถไฟตัดผ่านอีกคือมหาลัยอ่ะมันแบ่งเป็นสี่ส่วน
อ่า
มันกว้างก็จริงมันมีพื้นที่ใช้สอยเยอะจริงแต่ว่ามันไม่เป็นสัดเป็นส่วนอันนี้ในความคิดแอมคนเดียวนะ
อืมอืมอืม
เออรู้สึกว่ามันไม่มีรั้วสำหรับมหาลัยที่เราจะแบบไปเดินเล่นหรืออะไรได้คือคนมันผ่านเข้าออกตลอดไง
มันเหมือนเป็นทางสาธารณะ
เออประมาณนั้นเป็น
ทางสัญจรสาธารณะแล้วแบบว่าคนก็จะลงรถไฟมา
feel นั้นใช่ใช่ใช่ ตลอดเวลาตลอดเวลาใช่วุ่นวายมีความวุ่นวายในมหาลัย
ตลาดอะไรอย่างนี้ แล้วพอเข้ามาปีหนึ่งอะนอกจากความวุ่นวายเรื่องของแผนผังมอแล้ว
อืมจริงโคตรกว้างเลย
เจออะไรบ้างความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าแกเรียนในโซนกรุงเทพใช่ไหมเรียนในกรุงเทพฝั่งแถวนนท์เอ้ยแถวรังสิตถูกไหม
อืม ไม่ไม่ได้กรุงเทพเอออยู่ฝั่งรังสิตใช่
ย้ายมาลาดกระบังก็คืออีกโซนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะ
จริงจริงความแบบไม่รู้จะไปไหนคือเรียนเสร็จก็คือกลับบ้านเลยจริงๆคือมันไม่รู้จะไปห้างไหนอะตรงลาดกระบังมันไม่มีห้างอะไม่รู้นะมันอาจจะมีปะไม่รู้อาจจะมีหรือเปล่าแต่ว่า
ตอนนั้นเจออะไรบ้าง เออว่ะ ไม่แต่แบบห้างใหญ่ๆที่เรารู้สึกใกล้สุดก็คงเป็นเมกะบางนาปะ
เออไกลอ่ะก็ยังไกลนะเออก็ยังไกลอยู่ดีอะไรเงี้ยแบบเรียนเสร็จก็กลับบ้านแต่ว่าลาดกระบังเป็นมหาลัยที่แบบเหมือนเป็นถิ่นปกครองตนเองคือไม่ต้องมีห้างก็ได้แต่มันก็จะมีร้านยิบร้านย่อยร้านอาหารร้านอะไรเล็กๆที่เราสามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้อะไรเงี้ยมันจะมีซอยที่เรียกว่าเกกีไม่รู้สมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
ไกล อ่า เกอะไรนะ
เกกี
เกกีมี
มันจะเป็นซอยเกกีหนึ่งสองสามสี่สมัยก่อนแล้วมันก็จะมีร้านอาหารเยอะมากแบบร้านแบบป้าขายลุงขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีร้านเหล้ามีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะอยู่ในโซนนั้นหมดเลยแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะตอนที่แอมเรียนอะยังมีอยู่
อ่า อ่า ก็ จะยังมีอยู่นะ
เออไม่รู้ไม่รู้
แต่ก็เชื่อว่าตอนนี้สังคมลาดกระบังก็ยังดูเป็นสังคมแบบนั้นอยู่คือยังน่าจะยังไม่ได้มีห้างใหญ่เกิดขึ้น
ใช่ เถื่อนอะ เถื่อนอะเป็นเด็กเถื่อนอะจริงกินกินอะไรก็ถูกกินเหล้าก็ถูก
เออ หุย ไม่ คนบอกว่าภายนอกดูเถื่อนแต่จริงๆข้างในไม่ได้เถื่อนขนาดนั้นอันนี้จริงปะ
ไม่ไม่ไม่คือคำว่าเถื่อนในที่เนี้ยคือหมายถึงว่าไม่ใช่คนเถื่อนอะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันแบบมันไม่ใช่ลูกคุณหนูเหมือนแบบจุฬาหรือแบบหรือเกษตรหรืออะไรก็มันไม่ใช่ทุกคนจะแบบชิลๆรองเท้าแตะถุงผ้าจะเป็นอะไรที่แบบ
อ่า เออเออเออ อ่า
ชิลๆมากๆเลยอะในสังคมลาดกระบังอะคือมันชิลมากแต่ถามว่าเราชอบไหมเราชอบมากมันเป็นสังคมที่แบบไม่ได้แข่งแย่งชิงดีไม่ได้แบบฉันจะต้องเป็นคนรวยฉันจะต้องเป็นคนยังไงคือทุกคนแบบใช้ชีวิตแบบอะไรก็ได้ลาดกระบังคืออะไรก็ได้จริงๆ
เออ เนี่ยคือแต่ละมอมันจะมี
เอออันนี้คือความชิล
signature ของมันอยู่อะ
เออ
แบบว่า
จริง
คือมันก็ไม่ได้บอกว่าที่นี่คือผิดหรือถูกนะไอะอย่างจุฬามันจะมีความแบบชีวิตมันจะดูแพงหน่อยไม่ใช่อะไรคือที่ตรงนั้นมันแพง
ใช่ เออ อ่ะก็อาจจะใช่
<laughs> ค่าอาหารค่าอะไรมันเลยแพง
ไม่แล้วแบบรอบๆอ่ะมันก็จะมีแบบที่ช้อปปิ้งแบบอะสยามอะไรเงี้ยที่มันก็ต้องใช้เงินเยอะมากกว่ามหาลัยอื่นๆนึกออกปะเออแต่อย่างของกูไปแบบอาเกียกีสีข้าว40
เออ
บาทอิ่มจบ
เอออะไรอย่างนั้นนะมันก็เลย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเออ
มันเหมือนหล่อหลอมคนมา
จริง
เราเจอสภาพแวดล้อมนี้นะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทีนี้เพื่อนล่ะ
ใช่ใช่
พอพูดถึงเพื่อนมั่ง
ชิล ชิลเป็นอย่างนั้นอะไหลๆสมองไหล คือทุกคนแบบ joy อะคือทุกคนแบบไม่แต่งหน้าคือตอนมหาลัยเนี่ยแอมแทบจะเป็นคนที่แบบแต่งหน้าในคณะแค่ไม่กี่คนอะเพราะคนส่วนมากผมไม่หวีแบบหน้าไม่แต่งคือตื่นจากหอใส่รองเท้าแตะเดินมาเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดศิลปศาสตร์นะถ้าไปเจอแบบถาปัด
เออ ไม่อาบน้ำ <laughs> กลัวไม่อาบน้ำอะคือตื่นมาปุ๊บอาจจะแค่หยิบเสื้อช็อปแล้วก็เรียนเลยกลัวใช่จริง
วินวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วออกมาเลย ไม่ได้แปรงฟันคือกินน้ำแล้วกลัวเพื่อนบอก
ใช่กลัวแล้วก็กลืนกลัวกลืนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ล้อเล่นแต่ว่ามันแบบมันชิลจริงๆแบบมันไม่เคยเห็นใครใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเลยอะณตอนนั้นนะย้อนไปเมื่อ10
อืม
กว่าปีนะ
ซึ่งจริงมันดีนะมันเหมือนไม่ได้ปลูกฝังค่านิยมที่ว่าเราจะต้องแบบ
เออ
ดูดี
มันเป็นค่านิยมที่โคตรชิลอะคือโคตรชิลเลยอะคือมึงจะอะไรก็ได้อะไม่มีใครสนใจอะ
เออ และในแง่วิชาการนะพอเข้ามาแล้วแบบโอเคเพื่อนชิลการเรียนชิลอย่างมหาลัยนั้นไหมปรับตัวยังไงบ้างเยอะไหม
เอาจริงๆมันแอบยากสำหรับเราเพราะเรารู้สึกว่าเราในความแบบเก่ง1 ถึง 10เราอยู่ตรง5เราไม่เคยติด
อืม
F เราไม่ได้ได้ D หรือไม่ได้ได้อะไร D หมายถึงว่า D บวกหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เราก็ไม่ได้เคยได้แบบ
อืมอืม เราคือมีน
A อ่ะเออเราคือกลางๆ
เราคือมีนเลย
ใช่เราคืออยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเพราะว่าเคยไปถามเพื่อนที่เรียนเก่งๆมากๆ
อืม
เพื่อนบอกว่าชิลมากทุกวันนี้มาเรียนคือแบบเหมือนมาเล่นกับเพื่อนเพราะมันเก่งอยู่แล้วอะเข้าใจปะเออมันเก่งอยู่แล้วแบบมันอาจจะมีบางวิชาที่แบบอ่ะยากหน่อยวิชาที่ยากๆก็จะเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าไงนะ
เออ
phonetic ที่มันจะต้องแบบเวลาเราจะออกเสียงคำนี้
คือมันจะแบบขีดข้างบน
ลิ้นต้องไปแตะอะไร
ต้องเน้นคำไหนเบาคำไหน
เออแบบ ออกเสียงยังไงให้ถูกให้ผิดแบบกระบังลมขยายหดแคบปากแตะลิ้นแตะนู่นมึงกูจะไปรู้ได้ยังไง
ขอหนึ่งคำที่รู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยไม่ได้ถูกคำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้คนพูด
เอางี้นะกูน่าจะได้ประมาณแบบ C C กูไม่มีทางจำได้เลยหมายถึงว่าเกรดอะคือ C คือกูผ่านมาได้ก็บุญมากคืออย่าถาม คือหมดแล้วแล้ววิชาที่ยากๆมันก็จะเป็นแบบคือเราเรียนภาษาอังกฤษเราไม่ได้เรียนแค่แบบ grammar นะเว้ยคือมันจะย้อนไปตั้งแต่แบบภาษา
เออเออเออ ประวัติศาสตร์มีไหม
ภาษาอังกฤษมาได้ยังไงตั้งแต่ยุคพระเจ้าไหนที่นี้มาและได้มีการผันนู่นมาเป็นยุคนี้ยุคนี้ต่อมาได้มีการเริ่มอะไรแบบนั้นเลยคือมันแบบมันลึกมากแล้วก็เรียนเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวรรณกรรม
เออ อ่า literature
literature ใช่วิชานี้ literature ก็จะเป็นแบบเนื้อหาจ๋าๆแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
คือต้องมานั่งแปล <laughs> อ๋อ
คือกูไม่ชอบเรียน
สรุปคือไม่ชอบ
ไม่ชอบเรียนสักวิชาเลยคือมันยากมากแล้วแบบอย่างวิชาแบบอย่าง writing อย่างเงี้ยอย่าง writing ก็จะมีแบบเวลาสอบเนี่ยจะเอาดิกเข้าได้เพราะเราต้องสอบเขียน
อืมอืม อืมอืม
writing ใช่ปะแต่ว่าพอปี4เนี่ยหรือปี3นี่แหละห้ามเอาดิกเข้าแล้วนั่นแปลว่าใช่นั่นแปลว่าเฮ้ยคุณต้องมีคลังคำศัพท์ในหัวเยอะมากอะซึ่งกูมีเหรอ
อ่ะ คือทุกอย่างต้องอยู่ในหัวแล้ว
คือกูเขียนวนในบ่อน้ำวนให้มันครบและเขียนเนี้ยคือไม่ได้เขียนสองหน้ากระดาษ A4 นะคะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วไม่มีดิก
กี่คำบางทีเขาจะนับว่าแบบต้องแบบพันคำอะไรอย่างเงี้ย
คือมันแบบมันเยอะมากมันเยอะมากแล้วมันแบบคือคนเก่งก็อาจจะชิลไงเข้าใจปะแต่สำหรับเราเราอยู่ตรงกลางเรารู้สึกว่าคือเราไม่ตายหรอกแต่กูเกือบตายเอออะไรประมาณนั้นแต่เรารอดมาได้เออดีที่ไม่ตายดีที่รอดมาได้ใช่ใช่
อ่า ดีที่ไม่ตาย แล้ว มีวิชาอะไรบ้างที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเลิศอะวิชานี้คือแบบ
listening and speaking ไง
อ่า
เออคืออีนี่มันชอบพูดอยู่แล้วเข้าใจปะนี่รู้สึกว่าเพื่อนในหนึ่งกลุ่มมี5คน
อืม
นี่จะเป็นคนที่ออกไป present ตลอด
อ
เออคือเรารู้สึกว่าด้านการพูดหน้าชั้นอะไรเงี้ยเราทำได้ดีเราก็จะไปเน้นตรงนั้น
ืม แล้วไปฝึกพูดกับใครเพราะอังกฤษมันต้องคุยกันเด็กในคณะคือแบบเดินมาแบบ speak English กันเงี้ยเหรอ
ไม่เรา <laughs> ไม่แต่ว่าคือรู้สึกว่าตอนที่เรียนอะยังจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากกว่าตอนนี้อีกนะคือเหมือนตอนที่เรียนอะเราเจอภาษาอังกฤษทุกวัน
อ่ามันอยู่ในชีวิตประจำวัน
เราได้ใช้ ใช่คือแบบเนี่ยถ้าเกิดจะให้ย้อนกลับไปนะให้ไปเขียนแบบ essay หนึ่งหน้ากระดาษ A4 อะทำไม่ได้แล้วนะแต่เมื่อก่อนสองหน้าก็ยังเขียนได้เออคือมันเหมือนเป็นช่วงที่เราไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนสมองมันกำลังแล่น
เออเหมือนสมองมันยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยอย่างพวกแบบเวลาที่เราออกไป present งานอะไรเงี้ยคือเราก็อ่ะเราออกไป present แล้วเพื่อนคนอื่นก็ present เหมือนกันแล้วก็ฟังเพื่อนมาว่าแบบเอ้ยอันนี้เพื่อนพูดแนวไหนนำเข้ายังไงปิดจบยังไงแล้วก็จำจำแล้วเราก็พูดอะไรเงี้ยคือเหมือนสังคมหล่อหลอมอะ
อืม แสดงว่าเป็นคณะที่
เออ
improvise เก่งไหมหมายถึงว่ามันช่วยให้แบบว่าเราสามารถแบบเห็นคนทำเราทำตามหรือเราปรับให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
ก็ใช่ ก็ใช่ก็เกี่ยวก็เกี่ยวแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะเพราะว่าแบบ
อ๋อ
ส่วนมากอะงานที่ทำอะงานกลุ่มเยอะนะเออแบบ present เออ
อ๋อเหรอ
present งานแบบหรืออย่างบางทีทำวิจัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นงานกลุ่มซะเยอะเลยแหละหรือออกไปแบบทำเป็นหนังสั้นภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยก็เป็นงานกลุ่มอีกออกไปสัมภาษณ์ก็เป็นงานกลุ่ม
อืมอืม
งานเดี่ยวน้อยอะสมัยก่อนนะ
นี่เป็นความเข้าใจใหม่เลยนะเพราะมีความรู้สึกว่าศิลปศาสตร์เนี่ยคือคณะภาษาซึ่งมันเป็นคณะที่เหมือนเราจะต้องแบบอยู่กับตัวเองปะคิดว่าอย่างนั้นมาตลอดแต่ว่า
อืมอืมก็
อาจจะเป็นด้วยมหาลัยด้วยที่เขาแบบเออมีแบบ
แล้วแต่มั้งเออ อาจจะเป็นแบบแล้วแต่วิธีการเรียนการสอนของแต่ละแบบมหาลัยแต่ว่าของเราอะเรารู้สึกว่า เราได้ทำงานกลุ่มเยอะ แต่ว่างานกลุ่มมันจะไม่ได้เหมือนกับพวกนิเทศหรืออะไรที่แบบงานกลุ่มยาวๆเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วต้องจบนะ
อ่าอ่าอ่า
คือแบบงานกลุ่ม 2 อาทิตย์ อาทิตย์หน้า present จบและจับใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เออ
อยู่ที่การเรียนการสอนของอาจารย์ด้วยแหละว่าเขาชอบแบบไหน
ใช่อยู่ที่มหาลัยเลยเพราะว่าเพิ่งสัมภาษณ์เพื่อนที่เป็นศิลปศาสตร์อะ
เออ อืม
เรียนแต่เรียนเอกไทยมันบอกว่าเวลาเราเรียนหรือเราทำงานอะมันเหมือนเราอยู่คนเดียวอะเราสามารถแบบไปคาเฟ่
อืม
iPad เครื่องนึงแล้วก็นั่งได้ทั้งวันนั่งทำงานอะไร
หรือสมัยนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ไม่รู้ไง อันนั้นมันนานมากแล้ว
ไม่หรอกเหมือนเป็น nature มหาลัยด้วยส่วนหนึ่งอะไม่มีทางที่เขาจะปรับจากสิ่งนั้นอะมาเป็นงานเดี่ยวเด็ดขาดอย่างน้อยมันก็ต้องแบบอาจจะลดลงแต่ว่ายังไงก็ต้องมีอยู่แน่นอนนะ
เออเออจริงจริง เออแต่ว่าจำได้ว่าแบบทำงานกลุ่มงานคู่เนี่ย งานคู่ก็เยอะมาก เพราะถ้าเป็นงานเดี่ยวกูอาจจะเรียนไม่จบ <laughs> กูแบบค่อนข้างแบบไม่ค่อย
ฉันดีใจที่มีเธอ
ได้เท่าไหร่ ใช่ที่มีเพื่อนเก่งก็คือรอดมาได้เพราะเพื่อนจริงๆฝึกงานสองรอบเลยนะรอบ
เออ แล้วฝึกงานคณะนี้บังคับฝึกงานไหม หรอ
เออฝึกงานสองรอบก็คือปีสี่เทอมหนึ่งตอนปิดเทอมอะรอบหนึ่ง
ก็คือไอ้ปิดเทอมเล็ก
เออปิดเทอมเล็กฝึกงาน2 เดือน
อ่ะ
เดือนครึ่งหรือ2 เดือนนี่แหละ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งคือ
ทั้งเทอม3 เดือน
หมายถึงปีสี่เทอมสองทั้งเทอมอะนะ
เออเหมือนมหาลัยมันเรียนแค่แบบ 3 ปีครึ่ง
สามปีครึ่งอีกครึ่งปี
อีกครึ่งปีเออฝึกงานทั้งครึ่งปีใช่
โอ้ซึ่งเราต้องฝึกงานที่เดิมไหมหรือว่าเลือกสองที่
ไม่เลือกเลือกเลยโคตรชอบเลยได้ฝึกงานหลายที่มันแบบทำให้เราแบบมีประสบการณ์
แล้วตอนนั้นเลือกอะไรไปจำได้ไหม
จำได้ตอนที่ฝึกรอบแรกที่แบบเดือนครึ่งอะเลือกโรงแรมโนโวเทลที่สุวรรณภูมิเพราะว่ามีฝรั่งเยอะ
อืม อ๋อ
แล้วมหาลัยลาดกระบังมันอยู่บางนาเออก็เลยฝึกโนโวเทลสุวรรณภูมิซึ่งเป็น
ใกล้ๆไง ตำแหน่งอะไรตอนนั้น
part ของชีวิตที่พูดภาษาอังกฤษเยอะที่สุดแล้วโรงแรม
มากกว่าการเป็นแอร์อีกนะคะ
จริงๆคือโรงแรมเขาน่ารักมากเว้ยเขาให้เด็กไปฝึกอะ
อืม
ให้แบบ rotate ทุก station เลยอะ
อ่า
มันมี5 station ของโรงแรมของ front คือไปฝึก front
มีอะไรบ้าง อ่ะฟอนต์
หนึ่งหนึ่งมีเช็คอินเช็คอินปกติสองคือเช็คอินเป็นกรุ๊ปแล้วก็พวกลูกเรือเขาแยกเลยนะเว้ย
อ่า อ่า
มันจะมีเคาน์เตอร์อีกเคาน์เตอร์หนึ่งแยกมาสำหรับพวกกรุ๊ปทัวร์แล้วก็ลูกเรือเพราะว่าลูกเรือเยอะเพราะว่าลูกเรือไปนอนที่โนโวเทลสุวรรณภูมิเยอะแล้วก็เป็น
เพราะว่าเออ อ่าใช่ใช่ใช่
VIP เช็คอินเช็คอินเนี่ยมีสามเออมันก็จะแบบเข้าไปในห้องมืดๆแล้วก็เป็นแบบ
VIP
VIP เราก็ต้องคลานเข่าเลยนะเว้ยเออเลยแบบตอนที่ยื่นบัตรอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยถ้าอะไรอย่างงี้แต่สมมติว่าเป็นภาษาอังกฤษ
เลยเหรอ อ๋ออ่ะ
อ่ะสามอันเช็คอินใช่ปะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น
อืม
operator รับโทรศัพท์
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น concierge ที่แบบว่าอยู่ตรงกลางที่อยู่ใกล้ๆกับพี่พี่ที่แบบเปิดประตูเข้ามามันจะเป็นเคาน์เตอร์ตรงกลางสำหรับแบบให้ข้อมูลอะ
อืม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 
ให้ข้อ concierge อะเออ
เหมือนแบบว่า information center
เออเออใช่ถูกต้องเราได้วนหมดเลยชอบมาก
และอีกที่หนึ่งที่ฝึกก็คือ
บางกอกแอร์เวย์เพราะว่าตอนนั้นฉันมีแรงกล้ามากว่าอยากจะเป็นลูกเรือของบางกอก
อ่า
ก็ไปฝึกที่ตึก Cabin Operation เลยตึกที่ลูกเรือเขาบีบอะตึกนั้นเลย
ซึ่งเราได้ฝึกตำแหน่งอะไรตอนนั้น
ตำแหน่งเกี่ยวกับแบบสวัสดิการของลูกเรือแต่คือมันอยู่ในตึกนั้นที่แบบคอยดูแลสวัสดิการให้ลูกเรืออะไรเงี้ย
อ่าอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากแต่ใช้การแบบว่าการจัดการค่อนข้างเยอะถูกไหม
เออ เอออาจจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากแต่เราได้รู้ว่าภายในอ่ะเออลักษณะงานที่เราอยากจะเป็นลูกเรือนักหนาเนี่ยมันเป็นยังไง
ลักษณะงานข้างในเป็นไง อ่า
เออใช่มีประโยชน์มีประโยชน์ทั้งคู่
และสุดท้าย eventually ก็คือ turn out จบมาทำงานอะไรได้บ้างเพื่อนๆทั้งหลาย
เป็นล่าม
อ่า
นักเขียนก็เป็นลูกเรือหลายคนเหมือนกัน
เป็นลูกเรือส่วนใหญ่เป็นลูกเรือไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะไปทางแบบว่าตรงสาย
ไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วแต่เลยอะ
อืมอืม
เป็นลูกเรือก็มีหลายคนแต่ไม่ได้ส่วนใหญ่ขนาดนั้นเจ้าของธุรกิจก็มีข้าราชการก็มีคือมัน
อืม ราชการทำอะไรอ่ะ
ข้าราชการเป็นแผนกเกี่ยวกับติดต่อต่างประเทศอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงเลย
เออ ใช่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 
แล้วแบบรู้สึกไหมว่าแบบคือจริงอ่ะคนอ่ะชอบปรามาสว่าแบบว่าคณะเนี้ยเป็นคณะแบบสายภาษาไส้แห้งไม่ได้มีวิชาชีพเป็นของตัวเองอยากจะ
คืออะไรวะ อ๋อ
พูด defend ยังไงบ้างกับเรื่องนี้
คือถ้าถามว่าเรารู้สึกว่าถ้าย้อนไปเมื่อสักแบบ10-20 ปีก่อนอะเราก็อาจจะไม่แพ้ใครเพราะว่าเราได้ภาษาที่แบบสามารถเอาไปใช้ได้
อืมอืมอืม
ทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันเนี้ยรุ่นเราหรืออะไรเงี้ยหลายๆคนที่ไม่ต้องเรียนเอกอิงอะก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้
อ่า
เออแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอะถ้ามีคนมาพูดแบบนั้นกับเราเราจะแบบ defend ยังไงใช่ไหมก็
ในความรู้สึกแกในความรู้สึกแกแกรู้สึกว่าคณะเนี้ยมันเป็นคณะที่แบบด้วยความที่มันไม่ใช่ hard skill เนาะ
เออจริง
เพราะว่ามันไม่ได้มีวิชาชีพแบบไม่ได้มีการตลาดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหรือไม่ได้มีบัญชี
เออเออไม่ใช่บัญชีเออ
มันก็เลยแบบมีความที่แบบลื่นไหลได้ไหมทำงานได้หลายอย่าง
เออมันก็ทำงานได้หลายอย่างนะ แล้วก็แทบจะทุกแบบแทบจะทุกงานสมัยเนี้ยเขา request TOEIC นะ
อืม อ่า
เออซึ่งคุณก็ต้องไม่ลืมว่าใน TOEIC มันก็จะมี part grammar
อืม
part reading part อะไรที่แบบพวกเอกอิงมันก็จะทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วอะเออนึกออกปะสมมติว่าคุณไม่ได้เรียนเอกอิงแล้วภาษาอังกฤษคุณไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึง
อืมอืมอืม เออถามเพื่อนที่ทำงานล่ามรายได้ดีไหม
เออ ดี ล่ามญี่ปุ่นเอาแต่อันนั้นล่ามญี่ปุ่น
เออ ไม่แต่ส่วนใหญ่อะคนที่เป็นล่ามที่แบบว่าล่ามแบบที่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรที่มันเหมือนล่ามที่แบบต้องแปลทันทีอะ
อ๋อไม่ไม่ต้องพูดก่อนว่าตอนนั้นที่เรียนศิลปศาสตร์คือศิลปศาสตร์มันมีสองอันคืออังกฤษกับญี่ปุ่น
อ๋อที่ลาดกระบังใช่ไหมนะตอนนั้น
เออที่ลาดกระบังตอนนั้นมีสองภาษา
อ่า
คือแต่แบบล่ามที่แปลทันทีอะไม่มีเพื่อนที่เป็นอันนั้นแต่มีที่เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นอะก็คือเงินเดือนดีดีมากอะ
เออมีแต่คนบอกว่าล่ามเงินเดือนดีแล้วคนก็จะชอบถามว่าแบบว่าโอ้ยแล้ว
เออ
AI มันจะเข้ามาแทนที่จะบอกว่าแบบอันนี้เคยสัมภาษณ์ล่ามแล้วล่ามพูดว่ามันแทนที่ไม่ได้เพราะบางทีอะ
ไม่ได้
AI มันไม่เข้าใจอารมณ์มนุษย์อะ
มันคือ เขาเรียกว่ามันคือความสละสลวยทางภาษาที่ AI
เออ
ไม่สามารถที่จะแปลสู้กับคนได้อะเออมันคือคำนี้
ฉะนั้นย้อนกลับมาถ้าต้องให้คะแนนขนาดนี้เต็ม10ศิลปศาสตร์ลาดกระบังเอกอิง
อันนี้คือรวมทุกอย่างเลยปะบรรยากาศ
รวมหมดเลยเออ
การเรียนวิชาที่ได้นู่นนี่นั่น
ใช่เพราะมันคือเออมันคือเหมือน memory ทั้งหมดของแกที่แกผ่านมา4 ปีที่อยู่ที่นี่และฐานะที่เนี้ยทำให้จบมากลายเป็นน้องแอมคนนี้
แต่ละกัน
แปดเลยเหรออ่ะอ่ะถามที่หักไปสองก่อนหักอะไร
อืมก็ ที่หักไปสองอ๋อเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งใจเรียนน้อยไปหน่อย <laughs> คือพอแบบรู้สึก
อันนี้มึงต้องหักตัวเองหรือเปล่า
เออคือแบบเหมือนรู้สึกพอรู้สึกว่ามันยากปุ๊บอะเหมือนแบบใจเรามันก็ไม่ค่อยสู้แล้วเราก็จะแบบถ้าไม่ได้เพื่อนช่วยอะอันเนี้ยที่ให้แปดเนี่ยเพราะเพื่อนเป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะเพราะว่าเพื่อนืดีเพื่อนช่วยแบบบางทีไม่ได้เพื่อนในกลุ่มด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่บางทีเวลาเขียน
อ ม
essay อะไรเงี้ยเพื่อนแบบว่าเฮ้ยมึงของกูเสร็จแล้วเดี๋ยวกูช่วยตรวจให้
โอ อุ้ยนี่น่ารักมากอ่ะ
เออเพื่อนดีเพื่อนดีจัดแล้วเพื่อนตรวจให้ไม่ได้ตรวจเดียวแก้ให้ด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่แบบได้เพื่อนดีแล้วก็บรรยากาศในมหาลัยมันชิลมันแบบเออมึงเรียนเสร็จไปกินข้าวเกกีกันก็เดินเลาะเลาะเลาะไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีอะแล้วก็บรรยากาศดีอาหารถูกชิล
โอ้ อืม อืม แล้วตัวคณะตัวการเรียน
ตัวการเรียนก็โอเคนะอาจารย์น่ารักมากอาจารย์น่ารักมากๆส่วนมากจะเป็นอาจารย์แบบมีอายุหน่อยอ่ะเออก็จะแก่ๆแต่เป็นอาจารย์แก่ๆที่ใจดีอ่ะเข้าใจเด็กคุยได้ปรึกษาได้ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่กันหรือไม่อยู่หรืออะไรก็ไม่รู้อะนะแต่ก็แบบณตอนนั้นคืออาจารย์ก็ช่วยเยอะ
อืม เออ
ดีบรรยากาศการเรียนแล้วก็ เรื่องของแบบวิชาการเรียนอ่ะก็ดีนะรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักจนเกินไปเออมันไม่ได้อัดแบบถึงแม้จะเรียนแค่แบบ3
อืมอืม
ปีครึ่งใช่ปะแต่ว่าวิชาเรียนเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังพอไหว
อืม
ในแบบในหนึ่ง week เรียนแบบวิชาประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแบบเช้าบ่าย3วันและอีก2วันเป็นแค่เช้าอย่างเดียวหรือบ่ายอย่างเดียวอะไรแบบแนวแนวเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนมันเรียนกันยังไง
คือเหมือนจัดเวลามี
เออเวลาดีอะ
ไม่ได้แน่นขนาดที่แบบว่าจะต้องแบบ
เออเออใช่คือหัวไม่ระเบิดอะเออกำลังดีถ้าเกิดคนที่แบบเก่งๆกว่านี้อีกหน่อยอะอาจจะชิลเลยแหละ
อ่า อืมและถ้าสมมติเราต้องให้แนะนำน้องที่อยากเข้าคณะนี้มหาลัยนี้เลยนะน้องแบบมหนึ่งมสองอะไรเงี้ยที่อยากจะเตรียมตัวเข้าคณะที่เนี่ย
อืม เออ อุ้ยเด็กมากอายุเท่าไหร่12เหรอ
เคยเห็นมีครั้งหนึ่งบอกว่าอยู่ปสาม
โอ้ยน้อยมาก
น้องพิมพ์ว่าหนูอยู่ปสามกำลังเตรียมตัว
เตรียมตัวอะไร
เตรียมตัวอยากเข้า
โห
มหาลัย
ปสามพี่ยังเล่นหมากเก็บกระโดดยาง
น้องมีความฝันไม่
น้อยมาก
คือเดี๋ยวนี้ด้วยความที่โลกมันเปิดเยอะนะบางทีเขาก็จะค่อนข้างรู้ว่าแบบโอเคความชอบเขาคือประมาณนี้
โอ้สุดยอดเก่งมาก
เออ
ถ้าจะเข้าแบบแนะนำยังไงใช่ปะขายเหรอขายเหรอขายลาดกระบังให้ฟังเงี้ยเหรอขายมหาลัยเอ้ยคณะนี้
ขายคณะนี้เออในความรู้สึกเราอยากแนะนำหรือแบบเตือน
จริงๆถ้าเกิดว่าตั้งใจที่จะเรียนเอกภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าศิลปศาสตร์ที่ลาดกระบังเป็นตัวเลือกที่ดีนะเหมือนตอนนี้เขาย้ายตึกแล้วด้วยเขาย้ายจากตึกที่เคยเรียนตอนแรกมันจะไปรวมอยู่ในคณะครุศาสตร์
อืม อืม
เรียนรวมกับครุเออแต่ตอนนี้เขาย้ายตัวเองอะมาอยู่ตึกใหญ่แล้ว
เรียนด้วยกัน stand alone คนเดียว
คือเหมือนตอนแรกตึกเนี้ยมันเป็นตึกที่แบบเรียนรวมแต่ของเราอะแยกไปปีกนึงมะอะไรอะไรประมาณแบบแนวแนวนี้เออคือแยกมาแล้วแล้วก็แบบรู้สึกว่าเขาดูมีแบบวิชาเรียนอะให้เลือกแบบมากกว่าเดิมอีกอะ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า อ
เออจากที่เคยฟังฟังมานะแบบหมายถึงว่าวิชาเรียนในคณะศิลปศาสตร์นะแบบเหมือนมีให้เรียนแบบหลายแขนงมากขึ้นแล้วก็แบบบรรยากาศก็ดีอะในคณะอะไรอย่างเงี้ยเออดีอะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนแบบศิลปศาสตร์เอกอิงอะไรเงี้ยก็ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเออคะแนนดีใช่
ืม อืมอืมอืม ขณะนี้ ขายของเวอร์
คะแนนไม่ยากจนเกินความสามารถอะเออ
เออแต่ก็แบบว่าแล้วสิ่งที่มันไม่ได้ยากมันแลกมากับสังคมที่ดีประสบการณ์ที่ด
น่ารักใช่ใช่สังคมที่ชิลแล้วกันใช้คำนี้สังคมที่ชิลทำอะไรก็ทำแต่งตัวไงก็แต่งเออชิล
ี อืม ได้ก็พี่แอมนะคะนอกจากจะติดปีกเป็นแอร์โฮสเตสแล้วเนี่ยก็มีช่อง TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ มีช่อง TikTok ชื่อว่าแอมพัทลินนะคะเกี่ยวกับพวก
เกี่ยวกับอะไรวะ
beauty lifestyle ทุกอย่างนะคะ ใครอยากแบบโดนป้ายยาเกี่ยวกับอะไรนู่นนี่นั่นมาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เตยเขาจะขึ้น ขึ้นชื่อช่องไว้ให้ตรงนี้
Lifestyle no ป้ายยา yes โดนแน่ๆ ฝากทุกคนกดไลค์กด
จิ้มได้เลย
subscribe นะคะ แล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ direct message ไปถามพี่แอมได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
อย่าตอบด้วยนะคะ
ตอบค่ะ เดี๋ยวตอบเลย ตอนนี้เลยทักมาเลยนะคะตรงนี้
ได้ ตอนนี้เลยใครมีคำถามสงสัยก็พิมพ์ไว้ข้างใต้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย